ตามกันต่อครับยกที่3
เดินลุยต่อครับฟลุกน้อยครับ พยายามเดินเข้าไปครับช้าเจอแข้งซ้ายอีกแล้ว2แข้งไปเลยครับ ถึงตัวเสียบครับ แทงซ้าย แทงเข่าขวาครับฟลุกน้อยครับ ลำน้ำมูลก็พยายามเนี่ยครับไล่แขนแทงสู้มีเหลี่ยมนะครับ มีเหลี่ยมบิด เหลี่ยมหักให้กังวลครับ ลุยต่อครับฟลุกน้อยครับ แทงเข่าขวาอีกแล้ว แยกมาก่อนครับ
ชกถูกวิธีเลยนะครับฟลุกน้อยเนี่ยครับพยายามจะขยโยกเข้าครับ ไม่ยืนคุยแล้วไม่ถามประวัติแล้วครับขวางไว้ เสียบมาตีคืนปัดมาลูกเก่งของลำน้ำมูลเล็กเลยนะครับฟลุกน้อยไม่สนครับแข้งซ้ายเบิ้ลไป2ทีครับลำน้ำมูลเล็กฟลุกน้อยขยับมาเกี่ยวโอ้โหเตะเฉียวหัวเตะเฉียวหัวไปเลยครับ
แม่หลบด้วยวิธีนี้เลยครับก้มต่ำๆย่อดีๆครับ จังหวะหลบลูกก้านคอของฟลุกน้อยครับลำน้ำมูลเล็ก
อุ้ย
แทงเข่าซ้ายครับ พยายามมุดแล้วครับ พยายามมุดแล้วครับ หัวมุดแล้วก็ข้างล่างครับ พยายามตีพยายามเหน็บเข้าไปครับหมัดคอยดักไว้ก่อน ลำน้ำมูลเล็กเตะซ้ายครับเตะซ้ายติดเบรกไว้ก่อนครับฟลุกน้อยศอกเข้ามาอีกแล้ว
อุ้ย
งัดเข้ามาดื้อๆเลยนะครับ จังหวะก้าวเข้ามาของฟลุกน้อยครับ
ซ้ายต้องออกให้เยอะๆเลยครับลำน้ำมูลเล็ก ไม่งั้นนี่อาจจะ เอาฟลุกน้อยไม่อยู่ครับติดตัวอีกแล้วครับ ยกได้ไหมยังยกไม่ได้ครับพงพัฒน์ว่องไวก็ต้องกดแยกครับ ลำน้ำมูลเล็กเตรียมที่จะโอ้เอาเตะสูงโอ้โหแม่พวดไปนิดนึงครับฟลุกน้อย หน้าบ้านแขวนป้ายครับที่บุรีรัมย์แล้วก็บิดบิดโอ้โหยัดเข้าไปครับลำน้ำมูลเล็ก ว่าแกออกน้อยนะครับแต่ว่าจังหวะออกแล้วมันก็เห็นแหละครับ
ขยับต่อครับ เนี่ยยกนี้เห็น3ครั้งแล้วนะครับ จังหวะเตะก้านคอแก ก้มหลบมาเลยครับ เตะซ้ายครับสกัดไว้ก่อนครับลำน้ำมูลเล็ก พยายามบดวงในครับแต่ว่าลำน้ำครับตั้งกำแพงขวางเอาไว้
ต้องตื้อต่อนะครับ ช้านิดเดียวไม่ได้อย่าให้ลำน้ำมูลเล็กได้ตั้งป้อมครับ ชนเข้าไปครับขวางขวางมาแต่ว่ากดไว้ยังยกตีไม่ได้นะครับ ในช่วงท้ายปลายยกที่3หมดยกที่3ครับ คู่ขี้เลยนะครับเดี๋ยวพักก่อนแป๊บเดียว99ครับน้ำเงินฟลุกน้อยสจ.เปียกอุทัยตั้งไว้ ยกนี้ พยายามจะเดินเกมเหมือนเดิมครับหาเรื่องอย่างเดียวครับฟลุกน้อย ให้จังหวะเขาเตะซ้ายบ่อยไม่ได้นะครับแข้งซ้ายถือว่าแรงเลยครับเดินเกมเร็วแล้วซ้ายไป ยังคืนไม่ได้ครับลำน้ำมูลเล็กขยโยกเข้ามามีศอกครับฟลุกน้อย ไล่แขนตี ยกแขนยกขากันได้ไหมครับลำน้ำมูลเล็กเอาละครับฟลุกน้อยเริ่มจะขย่มเริ่มจะตีเข่าได้แล้วนะครับ คู่นี้นี่นอกกับในครับถ้านอกก็เป็นของลำน้ำมูลเล็กฟลุกน้อยติดตัวเอาเด้งซ้ายครับเอาละครับ ขึ้นคอได้ขึ้นคอได้มาแต่ว่าแข้งขาของลำน้ำมูลเล็กมันก็ พยายามจะกันไว้ก่อนครับวิ่งเข้าหา ดับเครื่องชนครับ เสียบมาครับลำน้ำมูลเล็กฟลุกน้อยดันดันแล้วเอาเสียบคาเข่าแล้วครับ
ไม่มีพูดพร่ำทำเพลงแล้วครับติดตัวอย่างเดียวครับประชิดเข้าไปครับเตะขวาเตะขวา3แข้งเลยครับฟลุกน้อย ต่อยดักไว้ก่อนครับลำน้ำมูลแล้วนี่ครับพยายามถ่วงไว้ครับ พยายามกดตัวพยายามถ่วงไว้ครับไม่ให้ฟลุกน้อยตีครับ ซ้ายปุ๊บเจอขวาเทเท เกี่ยวได้เทได้ครับฟลุกน้อยลุยต่อครับแรงเหลือเกินครับแรงเหลือเกินครับชั่วโมงนี้ครับ พยายามตั้งกำแพงฟลุกน้อยบอกไม่สนใจครับ ตั้งไว้ก่อนครับ ลำน้ำมูลตั้งไว้ก่อนครับไม่ให้แทงง่ายๆลุยต่อครับฟลุกน้อยฟลุกน้อยต้องลุยต่อเจอแข้งซ้ายซ้ายเตะคืนเจอซ้ายอีกแล้วสับวุ้ย ศอกสั้นๆครับ
ชนอย่างเดียวครับชนอย่างเดียวครับพยายามจะตื้อพยายามจะทำให้ลำน้ำมูลเล็กนี่เป็นลมให้ได้ครับ มาเสริมแทน เป็นลมหรือไม่เป็นลมครับยกนี้ยก4มาแต่ว่าระบบการหายใจแกยอดเยี่ยมจริงๆครับลำน้ำมูลเล็กตั้งไว้เอามาแม่พยายามจะกระโดดครับ จะเล่นท่ายากด้วยครับ เวลาเหลืออีก50วินะครับยก4เป็น50วิที่ต้องบอกว่าช่วงนี้สำคัญมากๆครับยัดเข่าสวยครับ ตั้งไว้ตั้งไว้เสียบพื้นมาฟลุกน้อยขึ้นคอมันใกล้เชือกกรรมการแยกครับ
อ้าว แงะมาก่อนครับลุยต่อครับฟลุกน้อยพยายามจะกระโจนเข้าไปเลยแหละครับโยนเข่าเข้าไปด้วยแทงซ้ายแล้วครับนี่ครับโอ้โห จังหวะตัดล่างลูกนี้ครับ ลุยเข้าหาครับได้ใจครับ แบบนี้ได้ใจครับ โอ้ เอาละครับเอาละครับ ปลายยกที่4ครับ โอ้ตั้งไว้ก่อนครับฟลุกน้อยไม่สนใจอาศัยลูกขยันครับเดินเข้าไปครับแล้วก็แหม มีผ่อนบ้างครับให้ลำน้ำมูลเดินบ้างเตะซ้ายเสียบคืนหมัด1 2 3ครับ โอ้ยหมดยกที่4แบบว่าหายใจไม่ทั่วท้อง
แม้ว่าจะมาเสริมแทนลำน้ำมูลเล็กก็โอ้โหทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นซุปเปอร์บอลทีเด็ด99เจอกับฟลุกน้อยครับตามมาต่อนะครับ3นาทีแห่งความระทึกใจครับ เหมือนจะเปลี่ยนเสิร์ฟกันแล้วนะครับ ลำน้ำมูลเล็กขยับเอาซ้ายครับฟลุกน้อยพยายามจะวนแม่แต่ว่า จะเก็บอาวุธอยู่ไม่อยู่แม่ถ้าอีกคนนึงเป็นมวยฝีมือมาเดินอีกคนนึงเป็นมวยบู๊มาตั้งรับครับ
ลุ้นเหลือเกินเลยครับ ออกไหนครับแบบนี้ครับ เตะซ้ายเตะซ้ายครับ ตวดซ้ายอีกแล้วลำน้ำมูลเล็ก ไม่ให้หลุด ไม่ให้หลวมครับ ต้องละเอียดทั้งคู่แข้งซ้ายลำน้ำแข้งซ้าย นี่ครับจังหวะหาตัวผู้ชนะครับ โอ้โห บีบหัวใจเหลือเกินครับท่านผู้ชม แข้งซ้ายเตะคืนมาหมัดขวาแล้วเตะซ้ายครับลำน้ำเตะซ้ายอีกทีหนึ่ง แต่ว่าลำนี่ครับ ฟลุกน้อยก็เตะโต้ครับ
โอ้โห ใกล้เคียงกันมากครับ ยังไม่มีใครเพียงพล้ำเห็นเลยนะครับ กรรมการด้านล่าง3ท่าน โอ้อะเหลืออีก1นาทีอาจจะมีช็อตที่เห็นตัวครับ ลากมา ลากซ้ายมาเตะล่างเตะบนครับฟลุกน้อยก็ยังมองเห็นอยู่ครับ
แข้งซ้ายแข้งซ้ายครับฟลุกน้อยก็ยกบังเอาไว้ครับ นาทีกว่าๆเลยนะครับตรงนี้ครับ เขี่ยไว้ก่อนครับฟลุกน้อย ลำน้ำเตะขวาฟลุกน้อยพยายามเตะคืนเตะซ้ายเข้าไปเตะขึ้นมา วงในครับ
55 วิสุดท้ายครับ โอ้โหตื่นเต้นครับ ภาคที่2ครับ แม้ว่ามาเสริมแทนแต่ว่าเป็นคู่ดีเฉยเลยครับซ้ายคืนมาซ้ายไปครับ เตะมาครับวงในตี ใกล้เคียงครับ สงสัยคู่นี้โปรโมเตอร์โอม MBK จะได้แจกอีกแล้วครับเอาโยนเข่ามาเลยครับเอาเสียบคืนไปครับ
ช่วงท้ายๆแล้วครับ เอาอีกสักหน่อยหรือเปล่าครับ เหมือนจะพอแล้วทั้งคู่ครับ หมดยกสุดท้ายอ้าวนี่ครับหวดไปอีกแข้งหนึ่งส่วนอีกคนก็แทงสวนเหมือนกันครับ
ลุ้นกันครับลุ้นกันครับอีกไม่กี่วินาทีเราจะได้รู้แล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
แหม่จังหวะเมื่อสักครู่เหมือนลำน้ำมูลเล็กมองเวลาแล้วแบบกะว่าเตะดอกสุดท้ายครับ ก่อนจะหมดเวลาครับ แต่ฟลุ๊คน้อยเองครับแหมมีลูกแทงสวนคืนมาเหมือนกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ ไปที่มุมแดงนะครับไปที่มุมแดงนะครับ เป็น